ชอบผู้ชายเล่นใหญ่
ขอแต่งงานนี่คือเครื่องบินมาเลยโปรยตัวลงมา
ตามใจแต่ห้ามตามใจดุแต่ห้ามดุไม่ได้ไม่ได้ลุกขึ้นยืนไม่ได้ค่ะขอแค่มีซิกแพค สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเจฟฟี่ Nachapim หรือว่า มาดามเหมืองทองที่วันนี้เราจะ มานั่งจิบชายามบ่ายเจฟฟี่ติดค้างกับ JFC ไว้เขาบอกว่าสเปคของมาดามเหมืองทองเป็นใครแต่ก่อนอื่นเลยเมืองไทยเขากำลังฮิตนี่ ก็จะมี วันทอง ทูทอง
Three ทอง four ทองแล้วก็ five ทอง six ทอง
มันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขได้นั่งมองนั่งรูปนั่งคำนะมาเข้าประเด็นกันเลยรู้กันไปแล้วว่าหนุ่มในฝันของเจฟฟี่ก็คือ เจ้าชายมาทีนั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วถามว่าสเปคของเจฟเป็นแบบไหนอันดับแรกเลยคือต้องเป็นผู้ใหญ่ก็คือเป็นคนมีความคิดเป็นคนเก่งเก่งในเรื่องที่เจฟไม่เก่งแค่คุณทำกับข้าวเก่งหรือแค่คุณทำอะไรเก่งกว่าเจฟฟี่เจฟก็รู้สึกว่าคุณคือแบบพระเจ้าแล้วแหละ
Okay.
<laughs> ก็ไม่จำเป็นต้องมีซิกทองทองก็เราก็มีแล้วขอแค่มีซิกแพค แล้วก็เป็นผู้ชายตัวสูงคือเจฟฟี่สูง169อ่ะแล้วคือถ้าเกิดว่าคุณหุ่นดี70ขึ้นไปอ่ะ75 80อะไรอย่างเงี้ยเดินข้างๆกันตัวใหญ่ๆมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเจฟฟี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็กโอ๊ยเขินละ ชอบผู้ชายที่เป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้เวลาเราดื้อเนี่ยจะต้องแบบเหมือนกับว่าเอาเราอยู่คือคุณต้องตามใจ แต่ห้ามตามใจดุแต่ห้ามดุตามใจก็คือก็ต้องตามใจอะเนาะแต่ตามใจเยอะเกินอย่างเงี้ยไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบผู้ชายพูดครับอะ <laughs> น้องเจฟครับทำอะไรครับ
กินข้าวหรือยังครับหรอครับพี่ว่าอย่างนี้นะครับใช่ไหมครับครับครับ
มันห่างเหิน แต่ ชอบผู้ชายพูดค่ะ
พี่ดูนะคะมึงไหวเหรอ
ลำนิดนึงแล้วพูดค่ะกับเราอย่างนี้ <laughs> อายุเกี่ยงไหมเอาจริงๆนะถ้าคุณมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ไม่งองแงงไม่ชอบคนงองแงงเพราะว่าเจฟฟี่เป็นคนงองแงงองแงงี่เง่า
งงแงงงุนง่านวุ่นวายจุกจิกจู้จี้ขี้บ่น
แล้วถ้าคุณเป็นประเภทเดียวกันอะปวดหัวไหมปวดหัวไหมปวดหัว ก็เลยชอบคนที่แบบขั้วที่ตรงข้ามกัน อะไรประมาณนี้พูดมานี่สเปคเจ้าชายวาตีนะเจ้าชายวาตี ใครที่ยังไม่ดูคลิปนะคะขึ้นคลิปค่ะคลิปเจฟฟี่โปโลนะที่ไปนั่งดูโปโลคุณผู้ชมเข้าไปตามดูได้นั่นคือเป็นหนุ่มในฝันของเจฟฟี่ มีหลังไมค์มาถามเจฟฟี่เป็นคนโรแมนติกไหมให้คุณผู้ชมทาย โรแมนติกกด1ไม่โรแมนติกกด2คุณผู้ชมดูว่าสภาพหน้าตาอย่างเงี้ย คือโรแมนติกไหมโรแมนติกไหม อ่ะให้ดูอีกโพสต์หนึ่ง <laughs> เกี่ยวอะไรวะเจฟฟี่เป็นคน ไม่โรแมนติกถามว่าชอบผู้ชายโรแมนติกไหมก็ชอบนะคือชอบผู้ชายเล่นใหญ่ดังนั้นเนี่ยเล่นใหญ่มาเลยเล่นใหญ่มาเลย
ขอแต่งงานนี่คือเครื่องบินมาเลยโปรยตัวลงมาจากเครื่องบินห้อยหัวลงมาแล้วก็มีแบบโอ้พลุจาก
เพิ่มไป ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะให้รู้ว่าแบบเฮ้ยมานะตรากตำบากบั่นบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อเรา เราก็จะแบบโอ้ยอิน อะไรอย่างงี้ โอเค
Okay.
อ่ะชงชากันต่อไปคุณผู้ชม เหลืออะไรอีกวะนึกไม่ออกเนาะนึกก่อนจริงๆมีอีกประมาณ800กว่าข้อ เปิดประเด็นเลยได้ไหมอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าเดทแรกอ่ะผู้ชายควรจ่ายไหม สำหรับเจ๊บอะครั้งแรกเราก็อาจจะแบบเฮ้ยโอเคไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โอมากาเสะอาจจะพาไปกินแบบข้าวมันไก่ร้านโปรได้แต่ว่ามื้อแรกก็นิดนึงก็ต้องแหม อันนี้คือคุณชวนเขาไปเดท แต่ว่าเจฟฟี่จะไม่เป็นคนหารครึ่งชอบอย่างนี้มากกว่าสมมติว่าเราก็ต้องแย่งจ่ายฟุ๊บเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยมือที่แล้วเธอจ่ายแล้วผู้ชายอ่ะไม่ได้ไม่ได้น้องเจเราก็โอเคค่ะ <laughs> ถูบัตรกลับคืนมา <laughs> แต่เจฟฟี่เป็นอย่างนี้ถ้าครั้งหลายๆครั้งอ่ะเราก็จะเป็นแบบไม่ได้มื้อต่อไปคือเราเลี้ยงเราก็คือไม่ได้ไม่ได้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดไม่เอาเก็บกลับคืนน้องคะไม่ได้ค่ะไม่ได้ลุกขึ้นยืนไม่ได้ค่ะอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆแล้วมันมีความสำคัญไหมคุณผู้ชมบอกเลยนะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเราไม่จำเป็นต้องให้คุณมาเลี้ยงเราทั้งชีวิตบางทีมันพองามอ่ะเหมือนเราเป็นคนสำคัญอะไรอย่างนี้สรุปคลิปนี้เป็นคลิปอะไรนี้ทำไมพูดได้ยาวขนาดนี้เอาเป็นว่าประมาณนี้หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
จริงๆแล้วแหละครั้งหน้าถ้าคุณผู้ชมอยากให้เจฟฟี่มาเมาท์มอยอีกกดติดดาวเพจไว้กดไลค์กดแชร์แล้วครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวเราก็มานั่งจิบชายามบ่ายพร้อมกับกินโดนัททองคำ คุณผู้ชมเข้าไปกดติดตามเจฟฟี่ได้ทุกที่เลย Facebook YouTube Instagram Twitter TikTok Clubhouse Line แอดทุกอย่างชื่อเดียวเฟียวทุกโซเชียลวันนี้ลาไปก่อนไปดูเจฟฟี่ขายเสื้อกัน โอปลี่
มาดาม
Where shirts and t-shirts gonna give you the power of yoga.
มาดาม
Try it on! Wow! Wow! Wow!
ยากตัวนี้มาใจ